ไปดีตู้เจียนตรงนี้
อ่ะเป็นกุหลาบพันปีที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
จีนเนี่ยเขาจะประกาศตัวว่านำเข้านักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ปกติจะดูเฉพาะกลางวัน
มาแต่กลางวัน
ยังไม่เห็นว่าที่ไหนโชว์ไฟ ที่เมืองจีนที่อลังการที่ใส่ใจ
อลังการขนาดนี้นะ ครับ
ในการที่จะเป็นจุดตรึง
ครับ
ความทรงจำให้กับนักท่องเที่ยวได้เท่ากับที่หวงกัวซู่
ครับ ชิปเชื่อมโลกอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5ท่านผู้ชมครับผมกับคุณสมชายแห่ง Weekend Tour วันนี้บอกว่าอากาศที่นี่เย็นสบายมากหนีร้อนมาพึ่งเย็นที่นี่เพราะว่าเมืองไทยพี่สมชายครับเมษาเนี่ย40 องศากว่าๆด้วยซ้ำไป
40 กว่าองศาร้อนมากๆ
แต่ที่เนี่ยวัดดูแล้ว ผมว่าประมาณสัก15 16 17นะฮะอากาศ
ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
เย็นๆเฉลี่ยทั้งปีที่กุ้ยโจวเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วอากาศถือว่าเย็นสบาย
โดยเฉพาะอากาศที่ไปดีตู้เจียนตรงนี้
อ่ะ ไปหลีตู้เจียน
เพราะว่ามันอยู่บนเขาอากาศจะเย็นมาก
กุหลาบพันปีเลยที่นี่นะ
กุหลาบพันปี
ทำไมต้องชื่อว่ากุหลาบพันปีด้วยครับ
ก็มันพื้นที่ตรงนี้มันมีความกว้างใหญ่
ครับ ความใหญ่ไพศาลจริง
กว้างใหญ่ไพศาลมีเนื้อที่ประมาณ 125.8 ตารางกิโลเมตร
โอ้โหนี่
ซึ่งเป็นดอก
ครับ
กุหลาบพันปีทั้งหมดเลยมันจะมีทั้งหมดอยู่ที่นี่อยู่ในโลกใบนี้มันมีกุหลาบพันปีประมาณ100
อ่า ครับ
กว่าชนิด
โอ
แต่สำหรับบริเวณที่เนี่ย
้ ครับ
มีอยู่40 กว่าชนิด
44ชนิดเห็นเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นกุหลาบพันปีที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วกินเนสบุ๊กเลย
พื้นที่ 125.8 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเทียบเท่าอำเภอได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ตารางกิโลเมตร
แต่เป็นตำบลอำเภอเลยนะ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณ
ใหญ่มากครับเพราะว่าที่นี่เองก็บอกว่าโอ้โห ช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะที่สุดใช่ไหมครับช่วงมีนาคมถึงปลายมีนาคมปลายเมษายนเนี่ย
เนื่องจาก
ครับ
ก่อนที่เรามาเนี่ย
อ่า
มันเกิดมี แม่ขมิ้น
โอ้มันหนาวมันเย็นมาก
มันลง
ครับ
แล้วก็เหมือน
อืม
มีมะ
ครับ
เล็กๆอ่ะนี่มันแล้วก็มีฝน
ครับ โอ้ใช่ใช่ใช่
แล้วมันลงแล้วก็ทำให้ดอกไม้ร่วงไปเยอะ
โอ
พอสมค้วร
มีผลกระทบเลยครับ
นะฮะแต่ที่
ครับ
ถ้าจะมาชมดอกไม้ให้ ดีที่สุดอยู่ในช่วงจุใจนี่ก็คือช่วงมีนา
จุใจเลยนะ สะใจเลยเนี่ยครับ มีนา
หลังจากวันเชงเม้งเสร็จแล้วเนี่ย
โอ
มั้นจะเริ่มมีดอกแล้วก็ไอ้กุหลาบพันปีเนี่ย
ครับ ครับ
วิวัฒนาการทางชีววิทยาเนี่ยสามารถทำให้กุหลาบพันปีเมื่อก่อนประมาณ20
อ่า
วัน1อาทิตย์เหมือนกับ้ซากุระอย่างเนี้ย
โอ ครับครับ
แต่ตอนนี้เขาสามารถที่จะยืดอายุของดอกไม้กุหลาบพันปีเนี่ย
โอ้
ได้ถึง50 วัน ดังนั้นเทศกาลชม
ครับ
ดอกกุหลาบพันปีนี้ก็จะมีประมาณต้นมีนานะฮะ
เดือนเดียวเต็มๆถึงปลายเมษา
มาถึงปลายเมษา
ถือว่า2 เดือนเต็มๆผมเข้ามาที่นี่จะเห็นรูปเห็นก็บอกเป็นผู้หญิงตำนานนี่คืออะไรครับพี่
ช่วงนั้น ใช่ประมาณนั้น ตำนานนี้ก็คือเป็นเทพของ
ครับ ครับ
กุหลาบพันปี
โอ้
นะก็ชื่อเขาก็ชื่อ ซัวหมอวินะซัวหมอวิชื่อซัวหมอวินี่ชื่อของเขาก็คือเป็นภาษาเผ่าหยี
ครับ หยี
เนื่องจากว่าที่นี่บริเวณที่นี่ประชาชนเนี่ยก็จะเป็นเผ่าหยีเป็นชนกลุ่มน้อยของ
ครับ ครับ
เมืองกุ้ยโจวนะเมืองกุ้ยโจวก็เป็นถือว่าเป็นมณฑล
ครับ
ปกครองตนเอง
อ๋อกุ้ยโจว
นะชนกลุ่มน้อยสำหรับเผ่าหยีเนี่ยเป็นส่วนน้อยของมณฑลนี้เผ่าที่ใหญ่ที่สุดของมณฑลกุ้ยโจวนี่ก็จะเป็นเผ่าแมว
ครับ โอ้แมวเยอะสุด
เผ่าแมวเผ่าตุ้งพวกนี้จะ
อ่า ครับ
ใหญ่กว่าแต่เผ่าหยีนี่ก็เป็นเผ่าที่
ครับ
นับถือพระอาทิตย์ นับถือไฟ
ครับ
นะบูชาไฟเขาบอกว่าผืนแผ่นดินนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันเกิดอุทกภัย
อ่า โอ้
นะมีเทพ มาช่วย
ครับ
สร้างเขื่อนมาช่วยชาวบ้านเพราะว่า น้ำมันพัดพาคน
อันตรายล้มตาย
ไหลไปตามน้ำกระแสน้ำแล้วเสียชีวิตไปเยอะแล้วก็เทพลงมาช่วยแล้วมาปิดเขื่อนป้องกันน้ำนะน้ำท่วมน้ำอะไรก็สามารถช่วยได้แต่เนื่องจากว่าซือมาหุยเนี่ยเขาเห็นว่าพื้นแผ่นดินนี้มีดอกกุหลาบมีอะไรสวยงามแล้วก็มีชาวหยีเขาอยู่เขามีความรักมีคนหลงไหล
ใช่ ครับ โอ้ อ่า ครับ มันมีอยู่แล้วด้วย ครับ โอ้
ก็เลยไม่กลับขึ้นสวรรค์ก็ยังอยู่สถิตอยู่ตรงพื้นแผ่นดินนี้
เหมือนสวรรค์เลยที่นี่
ทำให้เหมือนสวรรค์ทำให้พื้นแผ่นดินยังมี
<laughs> ครับ อ่ากุหลาบพันปี
กุหลาบพันปีเพราะว่าชื่อเขาคือ
ครับ
ชื่อเขาในภาษาเผ่าหยีก็คือกุหลาบพันปีนั่นแหละ
อ่า โอ้โอ้โหกุหลาบพันปีที่นี่ความจริงแล้วเป็นหุบเขาถ้าหากว่ามาในช่วงที่มันบานสะพรั่งเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่
ทั้งหุบเขาโอ้โหพื้นที่เยอะเนี่ย
ทั้ง ภูเขาทั้งลูกเลยครับเป็นต้นกุหลาบพันปีทั้งหมด
สวยงามมากนะ ครับ อ่า
ต้นที่ใหญ่ที่สุดก็
ครับ
ประมาณพันกว่าปี
อายุพันปีนะ
พันปีแล้วก็ต้องใช้ 4 คนโอบ
โอ้โห สี่คนโอบเลยเหรอ
4 คนโอบนะฮะ
โอ้โห ช่วงที่มันบานสะพรั่งสวยๆเนี่ย
ใช่
คนมาเที่ยวเกือบแสนคนนะ8-9 หมื่นคนต่อวันเลยนะ
8-9 หมื่นต่อวัน
ต่อวันเลยนะครับ
โดยเฉพาะวันที่
ครับ อ่า
28 เดือนมีนา
โอ้ครับ
28 มีนาเป็นวันเกิดของ
อ่า เทพธิดาเทพ
เทพ กุหลาบพันปีจะมีคนมาบูชามาเต้นรำมาร้องเพลง
แปด ครับ อ๋อ ครับ
มาชมดอกไม้กุหลาบพันปีเนี่ย
ครับ
ก็มีแสนกว่าคน
โอ้โห
มาแสนกว่าคนแสนกว่าคน
เป็นแสนกว่าคนเลยเฉพาะวันนั้นวันเดียวนะ
วันนั้นวันเดียวแสนกว่าคนปกตินี่ก็ 7-8 หมื่น
ครับ อืม
8-9 หมื่นประมาณนั้น
นะ
ที่จริงเมืองกุ้ยโจวเนี่ยเนื่องจากในอดีต
ครับ อ่า
ในการเดินทางที่จะมาที่นี่ลำบากมาก
โอ้ครับ
ยังไม่เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่งมาเปิด
สักกี่สิบปี
เป็นแหล่งท่องเที่ยวนี่ไม่กี่ปีประมาณสักน่าประมาณ10
อ่า
ปีได้
10 ปีเอง
เนื่องจากว่าทาง
ครับ
การเดินทางคมนาคมมันสะดวกขึ้น
อ๋อใช่
มันดีขึ้น
สะอาดสะอ้านนะทุกวันนี้
การเปลี่ยนแปลง
ครับ
อดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันฟ้ากับดินเลย เมื่อก่อนเนื่องจากกุ้ยโจวนี่เป็นดินแดนที่ทุรกันดารเพราะมีแต่ภูเขาพื้นราบไม่ค่อยมี
แค่ 10ปี
ที่เรามาที่ว่าวิ่งแบบ สะดวกสบายเนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลการสร้างทางเนี่ย
ครับ สะพานอุโมงค์เยอะมาก
ยกระดับเป็นสะพาน
ครับ
ยกระดับเจาะภูเขาทั้งลูกไม่ต้องไปอ้อมภูเขาเดิน
ใช่ เยอะจริง ใช่
ถนนก็กว้างใหญ่มีซุปเปอร์ไฮเวย์อะไรต่างๆแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวก็เปิดตามเพิ่งมาเริ่มลงมือเมื่อ10
ครับ ครับ
กว่าปีก่อนที่ผมมา
ครับ
สำรวจเส้นทางอยู่ในช่วงที่ภาครัฐ
ครับ
เขาเชิญมาดูว่า
ครับ
ในการเปิดขายว่ามีอะไรที่จะเป็นจุดขายสำหรับนักท่องเที่ยวเมืองไทย
โอ้ครับ
ในสมัยนั้น
ผมว่าทางฝ่ายจีนเองเขารู้สึกจะ active พอสมควรนะครับเห็นว่าพี่สมชายบอกมีนัดพบจะต้องเจอกับอธิบดีระดับพวกท่องเที่ยวของยูนนานแถวในจีนหลายแห่งเขาต้องการเดินทางมาที่ประเทศไทยไปคุยไปเคย MOU กันเลย
จีนเนี่ยเขาจะประกาศตัวว่าเป็นประเทศที่ส่งออกนักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก
โอ้ใช่ใช่
แล้วก็นำเข้านักท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกนี่ที่เขาประกาศไว้
โอ้ใช่
แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำได้เขาบอกว่าอย่างต่ำ
ครับ
ในปีหน้าเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะนำนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหรือส่งออก
นำเข้ามาเนี่ยครับ
นำเข้ามาแล้วก็ส่งออกให้คนจีนไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย
โอ้ ครับ
100 ล้านคน
ปีเดียว100 ล้านคนนะ
100 ล้านคน
โอ้โห
ต้องทำให้ได้
โอ้โหครับ
ปีหน้านี่ฮะปีหน้าลองดูว่าเขาทำได้ไหมใช่ใช่ใช่
ปีหน้า 2025 เนี่ยนะฮะ ผมว่าน่าจะได้
ที่ดอกไม้นี่ชื่อของดอกไม้ว่าชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อชื่อของดอกไม้
ชื่อดอกไม้แต่แล้วก็เอาผู้หญิงนี่มาเกี่ยวข้องมาใส่ว่าเหมือน
ผู้หญิงกับดอกไม้
สวยงามเหมือนผู้หญิงอะไรแค่นี้
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่ทหารครับ
เป็นไข่เป็น
อันนี้เผ่าหยี
อ๋อเป็นพวกเผ่าหยี
ที่บูชาพระอาทิตย์
ครับ บูชาพระอาทิตย์
เผ่าหยีเขาจะใส่หมวกใส่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ทหาร
อ๋อ อลังการงานสร้างสำหรับน้ำตกอะไรนะผมจำชื่อไม่ค่อยได้
น้ำตกหวงกัวสู้
หวงกัวสู้ความหมายมีไหมครับแปลว่าอะไรเนี่ยครับ
ใช่ หวงกัวสู้นี่ความหมายของ
อ่า
ภาษาจีนก็หมายว่าต้นที่มีผลไม้ที่เป็นสีเหลือง
สีเหลืองแต่ว่ามาที่นี่แล้วโหเขียวขจีปกติแล้วเนี่ยทริปอื่นทัวร์อื่นก็อาจจะมากลางวันแต่ว่า
สีเหลือง
Weekend Tour ของคุณสมชายเนี่ยต้องการความแปลกประหลาด
ใช่
มาช่วงสีสันน้ำตกตอนกลางคืนโอ้โหเขาไม่ธรรมดานะฮะตั้งแต่เราเข้าไปเลยเนี่ยมีการแสดงต้อนรับใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นระบำแบบคล้ายๆกระโปรงคล้ายๆที่ตุรกีเหมือนกันนะ
น่าหลากหลายการแสดง
หลากหลายการแสดงมากแล้วก็บรรยากาศเนี่ยมันอบอวลไปด้วยลักษณะเหมือนกับเดินบนก้อนเมฆ ยามค่ำคืนแสงสีเยอะมากมีการตีกลองทองเหลืองนะฮะ
ใช่ ใช่ กองทองเหลือง ใช่
มีการแสดงต้อนรับ
ก็เป็นของกองของชาวแมวในเจตนาของเขาเนี่ย
อืม
นะทำให้
ครับ
การเปลี่ยนแปลง ในการท่องเที่ยวน้ำตก
ครับ
เพราะว่าปกติเนี่ยท่องเที่ยวน้ำตกเราจะดูเฉพาะกลางวัน
ครับครับ
ทางบริษัทของผมเนี่ยทำกลางวันมาตั้งแต่สมัยที่การคมนาคมเนี่ยลำบากมากนะฮะเราต้องนั่งรถไฟนอน
ครับ โอ้
มาลงที่เมืองอันซุนแล้วก็มาเที่ยวน้ำตกแล้วก็เที่ยวเมืองกุ้ยโจว
ครับ ครับครับ
นะสมัยก่อนไม่มีบินตรง แล้วก็คมนาคมค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็ถนนเล็กนิดเดียวค่อยๆเดินค่อยๆวิ่งนะฮะ
โอ้ครับ
น้ำตกหวงโกซู่ที่พี่ชิปไปเห็นเมื่อคืนเนี่ย
ครับ อ่า อลังการเลย
ก็คือเป็นนิมิตหมายใหม่
ครับ
สำหรับที่จะเพิ่มนักท่องเที่ยวเพิ่มจุดขายข
คือขายกลางวันไม่พอขายกลางคืนด้วยดีกว่า
องน้ำตก ขายกลางคืนกลางวันมันคนแน่น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ครับ
เรามาขายกลางคืนกลางคืนก็คนจะยิ่งแน่นเข้าไป
อา
ที่ท่านเห็นเดินเข้าไปนั่นนะถ้าเป็นกลางวันก็เดินเฉยๆ
ครับ ใช่ อา
เดินเดินเดินในทางเดินไปจนไปถึงน้ำตกหวงโกซู่
ครับ อา
ประมาณครึ่งกิโลสาเหตุที่ว่าเดินเข้ามามีการแสดงต้อนรับมีอะไรต่างๆเพื่อจะ
ๆอา อา ใช่ๆครับ
ให้ นักท่องเที่ยว ไม่เบื่อหน่ายกับการเดิน
ถูกต้อง อามันก็
แล้วก็มีกิจกรรมอะไรต่างๆมีการเดินเล่นมีอะไร
ครับ
ทำให้เพลินกับการเดินทางแล้วก็โดยเฉพาะสร้างสีสันบรรยากาศที่มีบนเบื้องเมฆมีแสงไฟอะไรต่างๆนะสวยงามนะ
โอ้โฮ สวยงามเลยแหละ ทางเลื่อนเนี่ยโอ้โฮลึกมากนะครับ
จะบันไดเลื่อนนะ 300 เมตรนะฮะ
อา โอ้โฮ300เมตรนะครับ
300 เมตรนะ
โอ้คราวนี้พูดถึงความสูงความชันเนี่ยเห็นพูดเขาบอกว่าน้ำตกหวงกัวซู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ติดอันดับ3ของโลกเลยนะอันดับ1 ของเอเชียเลยนะความสูงประมาณสัก
ใช่ใช่ ใช่ 72
72นะความกว้างสัก80กว่าใช่ไหมครับ
72 ใช่ใช่
ผมเคยไปที่ไนแองการา
ใช่
เขาก็แค่ฉายไฟธรรมดาเปลี่ยนสีแต่ที่นี่
อันนั้นยิงเลเซอร์
เลเซอร์ธรรมดา
ยิงเลเซอร์ธรรมดา
เปลี่ยนเป็นสีมากแต่ที่นี่โอ้โฮมีทั้งภาษาจีนโอ้โฮทั้งทำเป็นรุ้งกินน้ำสวยงามมากนะครับ
ใช่ใช่ ในการทำโชว์แสงสีโชว์ไฟนะฮะ
ครับ โชว์ไฟเลยเทคนิค
จีนเนี่ยถือว่าตอนนี้เป็นเบอร์หนึ่งละ
จริงๆขนาดตอนที่เราเดินเข้าไปเนี่ยโอ้โฮกลางคืนเหมือนกับหิ่งห้อยนะครับ
ถือว่าเป็นเบอร์ ใช่ใช่ใช่
มันตระการตามากนะ
เป็นอุโมงค์ทำเป็นอุโมงค์มีหญิงห้อยมีอะไรนะฮะเดิน
ครับ อา ครับ
เข้าไปแล้วก็มีการแสดงแต่ละจุดแต่ละจุดการโชว์น้ำตกนะ
ครับ ใช่
อลังการมาก
อาว่าที่
ผมยังนึกไม่ถึงเลยเป็นครั้งแรกที่ผมมานะปกติจะดูเฉพาะกลางวัน
อ๋อ มาแต่กลางวัน
ยังไม่เห็นว่าที่ไหนโชว์ไฟ ที่เมืองจีนที่อลังการที่ใส่ใจ
อลังการขนาดนี้นะ ครับ
ในการที่จะเป็นจุดตรึง
ครับ
ความทรงจำให้กับนักท่องเที่ยวได้เท่ากับที่หวงโกซู่เราไปที่หุบเขาเทวดาอะไรที่เมืองจีนซีผมก็ไปมาแล้ว
ครับ ครับ อา
ก็ไฟสวยไหมเหมือนกับที่เมืองโบราณเจิ้งเหยียนที่เราไปก็สวย
ครับ ใช่ๆๆครับ
สวยแต่มันไม่สามารถที่จะ ให้กับนักท่องเที่ยวเอาไปเล่าขานถึงความตรึง
อ๋อ
ใจที่จากที่การโชว์แสงสีอันนั้นเปิดไฟเฉยๆ
ใช่ๆใจจริง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือโชว์ความสามารถในการทำ
ใจจริงผมเนี่ยอยากจะดูทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลย <laughs> กลางวันในธรรมชาติใช่ไหมครับกลางคืนนี่เป็น man made ผสมธรรมชาติ
เนื่องจากเวลาเราจำกัดครับเวลาจำกัด
เวลาเราไม่พอ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าหากว่าจะมาแบบเจาะลึกจะจัดเป็นกรุ๊ปทัวร์พิเศษ VIP นี่ก็ติดต่อคุณสมชาย Weekend Tour ได้เลย
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยใช่ไหม
เป็นไฮไลท์ที่จริงกุ้ยโจวนี่ผมมาบ่อย
อา
เนื่องจากว่าเขาบอกเขามีเปลี่ยนแปลงการโชว์
ครับ
ให้เชิญผมมาดูหน่อยว่า
อืม
มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่มาดูแล้วรู้สึกว่า
เปลี่ยนแปลงชัดเจนจริงๆ
ไม่ธรรมดา
ครับ อาอ๋อ
แล้วก็มันดีขึ้นโดยที่เราใช้จินตนาการนึกไม่ถึง
ครับ โอ้อันนี้ต้องยอมรับความจริงว่าจีนแม้แต่การท่องเที่ยวไปไกลกว่าที่คิดเยอะครับท่านผู้ชมครับครับ
ครับ ใช่ครับ
ท่องเที่ยวจางเจียเจี้ยฝูหลงเจิ้นหุบเขาอวตารกับ Weekend Tour โทร 02-712-0080 สมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนร่วมกับหอการค้าไทยจีนเปิดอบรมหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนรุ่นที่ 1 สมัครได้ที่ 02-689-9120 หรือ www.tcja.or.th หมดเขต 31 พฤษภาคมนี้ สนับสนุนโดย Weekend Tour ชิปเชื่อมโลกนะครับวันนี้มาเชื่อมเมืองจีนที่เมืองจือจินในมณฑลกุ้ยโจวนะครับมณฑลนี้คนไทยอาจจะยังไม่ค่อยมักคุ้นมากนักนะครับเพราะว่ายังมีคนไทยมาเที่ยวค่อนข้างน้อยแต่ต้องยอมรับครับว่ามณฑลนี้เป็นมณฑลที่มีสีสันแล้วก็มีพัฒนาการที่รวดเร็วมากนะครับเมื่อก่อนนี้ก็เป็นมณฑลที่อาจจะมีฐานะค่อนข้างยากจนติดอันดับของจีนนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ได้หลุดพ้นจากความยากจนแล้วจะเห็นว่าพัฒนาการโครงสร้างพื้นฐานของเมืองจือจินรวมถึงมณฑลกุ้ยโจวทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงไปอย่างหน้ามือเป็นหลังมือทางด้านการท่องเที่ยวก็ถือว่ามณฑลกุ้ยโจวมีไม่ได้น้อยหน้ากว่ามณฑลอื่นนะครับผมเดินมาที่ ตามตรอกซอกซอยของเมืองจือจินนี่นะครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศอันนี้เป็นเมืองโบราณนะครับที่เรายังคงอนุรักษ์ความเป็นจีนแบบสมัยราชวงศ์หมิงนะครับไปปลายราชวงศ์หมิงก็ประมาณสัก400 กว่าปีมาแล้วนะครับถนนหนทางที่นี่นะครับจะเห็นว่าโอ้โหเหมือนฝนตกนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฝนตกนะครับเป็นความมัน นะครับการสัญจรก็มีรถรับจ้างเส้นทางจากปากซอยมาตรงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นระยะทางที่ยาวพอสมควรเพราะฉะนั้นสองข้างตลาดเนี่ยนะครับก็จะเห็นสีสันการค้าการขายของชาวบ้านมีทั้งของกินครับของใช้แฟชั่นต่างๆนะครับถือว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ด้านขวามือนี่คือสถานที่ต้องถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความโชคดีนะครับ
ที่นี่เรียกว่าเมืองโบราณจือจิน
เมืองโบราณ จือจินฮะ
ที่เป็นศูนย์กลาง
ครับ
เศรษฐกิจในอดีตจนถึงปัจจุบันศาลเจ้าของชนกลุ่มน้อยเผ่ายี
ในอดีตเลย ที่นี่ครับ
เขาเรียกว่าไฉสิงเยียะไฉสิงเยียะก็คือคนไทยก็รู้จักว่าเป็นเทพแห่งโชคลาภศาลที่เนี่ยการก่อสร้างมันจะไม่เหมือนที่อื่นเรามองจากตรงนี้เราจะเห็นพี่เห็นไหมฮะตรงนี้เรามันมีกี่ชั้น
ครับ ครับ 1 2 4ชั้น
4ชั้น
ครับ
แต่ถ้าเรามองจากฝั่งนู้น จะเป็น5ชั้น
ฮะ ลงจากถนนเนี่ยนะครับ 5ชั้น
แต่ถ้าเราเดินไปฝั่งนู้น
ครับ
ก็จะเหลือแค่3ชั้น
3 4 5เลยนะโอ้
หมายความว่าอะไรอันนี้มีความหมายว่า
มีความหมายว่า ครับ
5นั้นก็คืออูฟูหลิงเหมือนอูฟูหลิงเหมือนก็คือ
ครับ ครับ
ความสุข
โอ
ความมงคล
้ ครับ
5ประการ
ครับ
มาถึงบ้านแล้ว
ครับ
4ชั้นตรงนี้ ก็คือ ทุกฤดูกาล
ครับ
ก็มีความสุข
ทุกฤดูกาล4 ฤดูอ๋อครับครับ
4 ฤดูกาล 4ฤดู นะครับถ้าอยู่ฝั่งโน้นจะเป็น3ชั้นก็คือฟ้า
ครับ
ดินแล้วก็ตัวเรามนุษย์เรา
โอ้ฟ้าดินมนุษย์
อาคารนี้สร้างด้วยพ่อกับลูกสาว
ครับ
พ่อนี่มีจิตใจเป็นเผ่าหยี
อืม ครับ
อยากจะสร้างศาลหลังจากที่สร้างแล้วยังไม่เสร็จ
ครับ
นะก็เสียไปก็เขาก็
อ๋อลูกก็สร้างต่อครับ
จะมีอีกที่หนึ่งที่คล้ายกันก็คืออยู่ที่โอซาก้า
อ๋อ อืม โอซาก้าเลย
ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อครับครับอืม
ประเทศญี่ปุ่น แต่ที่ประเทศญี่ปุ่นไฟไหม้ไป
ครับ อ๋อไฟไหม้ไปแล้ว
ดังนั้น
ครับ
ที่นี่เขาจะบอกว่า
อืม
จงกัวที่ใช้สิงเทพแห่งโชคลาภแห่งเดียวในประเทศจีน
แห่งเดียวในประเทศจีน
ที่เก่าแก่ที่สุด
เก่าแก่ที่สุดในจีนด้วย
ใช่
โอ้โหเก่าแก่นี้สักกี่ร้อยปีอะไร
ราชวงศ์หมิงจะถึงทุกวันนี้แต่ไปราชวงศ์หมิงราชวงศ์ชิงเนี่ยก็400กว่าปีขึ้นไป
ครับ ครับ 400 กว่าปีขึ้นไป
400กว่าปี
โอ้เทพแห่งโชคลาภนะครับทางสื่อมวลชนของจีนเป็นสื่อท้องถิ่นที่เมืองจือจีนนะครับก็ให้ความสำคัญกับแขกผู้มาเยือนอย่างมากนะครับเขาถือโอกาสสัมภาษณ์ผมและสัมภาษณ์คุณสมชายจาก PN ทัวร์ด้วยเพื่อที่จะช่วยกันโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับเขาถามว่ามาที่เมืองจือจินแล้วรู้สึกอย่างไรก็แน่นอนนะครับว่าเป็นสิ่งที่เราตื่นตาตื่นใจผมชอบบรรยากาศอย่างนี้เพราะว่ามันได้เห็นสีสันได้เห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจริงๆนะครับหลายที่ในจีนต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเรื่องของความสะอาดของถนนหนทางแม้แต่ห้องสุขาเนี่ยนะครับที่เราคนไทยมักจะกังวลกันว่าเอ๊ะจะเข้าได้ไหมวันนี้ภาพลักษณ์ในอดีตเอาที่ว่าทัก10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับจะเห็นว่าคนจีนก็มีฐานะมากขึ้นนะครับ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆของจีน ยิ่งใหญ่อลังการต้องยอมรับว่าโครงสร้างพื้นฐานในการท่องเที่ยวของจีนทุกวันนี้ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆนะครับเขาบอกว่าเมืองจือจินนั้นเป็นแหล่งเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็ผู้คนที่ต้องถือว่าเป็น outstanding คือผู้คนที่มีความโดดเด่นนะครับมีสิ่งที่เป็นสิ่งแรงดึงดูดเป็นจุดดึงดูดท่องเที่ยวก็ว่าได้มีสถานที่โบราณมากมายนะครับอย่างน้อย 25 แห่งแต่ว่าจุดดึงดูดสำคัญมีอยู่ประมาณ 8 แห่งที่จือจินนี้ครับ จะเห็นว่าทุกคนต่างหลงไหลกับสีสันบรรยากาศดอกไม้ที่มีความสวยสดงดงามนะครับที่หน้ารีสอร์ทจื้อจินรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทซึ่งถือว่าหรูหราทันสมัย OR อลังการทีเดียวนะครับทั้งภายนอกและภายในและโดยเฉพาะอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวสำคัญมากๆนะครับบริเวณรอบๆแห่งนี้จะเห็นว่าโอ้โหเป็นภูเขาที่สวยงามภูเขาที่กุ้ยโจวจะมีลักษณะพิเศษโดดเด่นนะครับคือเป็นภูเขาภูเขาจริงๆภูเขาในจินตนาการของเด็กๆที่วาดภาพขึ้นมาเนี่ยนะครับคือเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้เลยครับแล้วก็มีอยู่เป็นนับหมื่นลูกทีเดียวก็แสดงให้เห็นว่าบนทนนี้เต็มไปด้วยภูเขาจริงๆนะครับนี่คือบรรยากาศหน้าโรงแรมจื้อจิงรีสอร์ทซึ่งความจริงแล้วมีสิ่งก่อสร้างซึ่งถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างสมัยใหม่ผสมผสานกับความเป็นเมืองโบราณของเมืองจือจิงได้นะครับมีการจำลองบรรยากาศความขลังของเมืองไว้พร้อมสรรพทีเดียวครับโรงแรมจือจินซึ่งเป็นโรงแรมที่อาจจะเรียกได้ว่าระดับ 6 ดาวก็ว่าได้นะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยต้องถือว่าเป็นโรงแรมที่โอโถงมากๆเป็นโรงแรมซึ่งเปิดใหม่นะครับอยู่ไกลจากตัวเมืองกุ้ยหยางทางการท่องเที่ยวเขาบอกว่าไหนๆมาเที่ยวแถบนี้ทั้งทีแล้วต้องมาพักที่โรงแรมนี้เพราะว่าเป็นโรงแรมที่เป็นที่เชิดหน้าชูตา ของกุ้ยโจวหรือว่าของที่เมืองจือจินเนี่ยนะครับเราจะเห็นลักษณะทางสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆนะครับด้านหลังของผมนั้นจะเป็นภาพลักษณะไม่ใช่ภาพใช้สีธรรมดานะครับแต่ว่าเป็นภาพที่ใช้จาก ทรายพ่นสีนะครับทรายซึ่งพ่นสีแล้วก็มาประดับเป็นลักษณะคล้ายๆเทือกเขาภูเขาเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ มาที่ใจกลางของโรงแรมทางเข้าเนี่ยนะครับก็จะพบว่าเป็นรูปพระอาทิตย์นะครับเพราะว่าชนเผ่าหนึ่งที่อยู่อาศัยที่เมืองจือจินก็คือเผ่าหยีนะครับเผ่าหยีบูชาพระอาทิตย์ด้วยนะครับโรงแรมแห่งนี้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกว่าครบครันมากๆนะครับแล้วก็กลายเป็นที่ประชุมสัมมนาวันที่เรามานี่ต้องถือว่าเป็นวันที่แขกพักที่นี่เกือบ 100% นะครับก็แสดงให้เห็นว่าการท่องเที่ยวของจีนบริการโรงแรมของจีนนั้นเขามีชื่อเสียงพอสมควรในการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนที่นี่นะครับที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่นี่ยังมีเรียกว่าห้องสนุกเกอร์นะครับพื้นที่ประมาณสัก700ตารางเมตรเนี่ยนะครับนอกจากเป็นสนุกเกอร์หลายโต๊ะแล้วเนี่ยยังเป็นห้องสมุดนะครับบรรยากาศแบบสบายๆใครต้องการจะเล่นสนุกเกอร์ก็เล่นไปใครต้องการที่จะอ่านหนังสือในมุมสบายๆที่นี่ก็มีบริการอย่างครบถ้วนนะครับถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกที่ดีมากๆนะครับโรงแรมของจีนทุกวันนี้ถือว่าเป็นโรงแรมที่พัฒนาขึ้นเยอะนะครับมีความหรูหราทันสมัยถ้าหากจะมองในเชิงคู่แข่งเนี่ยต้องบอกว่าทุกมณฑลของจีนขณะนี้เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวถ้าคิดจะแข่งขันกันแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงครับประเทศไทยเราจำเป็นจะต้องพัฒนาอีกเยอะทีเดียวนะครับและต้องมีการส่งเสริมอย่างจริงจังที่นี่ก็มีเขาเรียกว่ารัฐวิสาหกิจการท่องเที่ยวนะครับให้ภาคเอกชนนั้นมามีบทบาทในการที่จะส่งเสริมในการที่จะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมามากมายอย่างเช่นบริเวณที่โรงแรมใกล้เคียงแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวเหมือนเป็นการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ในเมืองโบราณนะครับแต่เป็นการสร้างเมืองขึ้นมาใหม่เพิ่มเติมเข้ามาอาณาบริเวณต้องถือว่ากว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับใช้งบลงทุนนับหมื่นล้านหยวนนะครับเพื่อที่จะเนรมิตพื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับความจริงก็มีเสน่ห์อยู่แล้วเพราะเป็นเมืองเก่านะครับแต่ว่ามีการเรียกว่าสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมาเพื่อดึงดูดการท่องเที่ยวจะเห็นว่าพื้นที่นั้นกว้างขวางใหญ่โตมากแล้ว landscape หรือทิวทัศน์นั้นต้องบอกว่าสวยงามจริงๆครับแม้แต่ที่หน้าโรงแรมแห่งนี้เองก็จะมีดอกไม้กุหลาบหินนานาพันธุ์เนี่ยนะครับสวยงามมากเพราะว่าบริเวณโรงแรมแห่งนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากอุทยานกุหลาบหินพันปีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่สำคัญอีกจุดหนึ่งครับเพราะฉะนั้นนี่คือความเป็นสุดยอดของจีนในการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวรวมถึงการอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวครับ ท่องเที่ยวฉางซาหนานชางหวงหลิงลินซานหวังเซียนกูกับ Weekend Tour โทร 02 712 0080 สมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีนร่วมกับหอการค้าไทยจีนเปิดอบรมหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนรุ่นที่ 1 สมัครได้ที่ 02 689 9120 หรือ www.tcja.or.th หมดเขต 31 พฤษภาคมนี้ China Connect สนับสนุนโดยจีนไทยนิวส์ China Connect วันนี้เสียวหมี่ซึ่งเป็นบริษัทผลิตรถยนต์รายใหม่นะครับมีการเปิดตัวโรงงานอัจฉริยะเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับขณะที่บริษัทอีหางก็ตั้งเป้าที่จะผลิตเครื่องบินไร้คนขับให้ได้600ลำต่อปีนะครับที่อู่ฮั่นครับขณะนี้มีการเปิดเส้นทางรถไฟขบวนสินค้าจากอู่ฮั่นไปยังฝรั่งเศสแล้วและนับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาครับจีนมีขบวนรถไฟไปยังยุโรปมากกว่า 4,000 เที่ยวแล้วครับไปดูธุรกิจสัตว์เลี้ยงในจีนกันบ้างขณะนี้ถือว่าเฟื่องฟูเป็นอย่างมากนะครับมูลค่าการตลาดของสัตว์เลี้ยงนั้นเกือบ 1.4 ล้านล้านบาทครับ
เสียวหมี่บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีของจีนประสบความสำเร็จในการนำระบบอัตโนมัติมาใช้ในโรงงานผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ในกรุงปักกิ่งโดยใช้หุ่นยนต์มากกว่า 700 ตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
您现在看到的是中国首个智能机化大压铸机1900 吨超大压铸导将制造的零件合一。
ในปี
您先摄像两个手掌一样，
2021 บริษัทเข้าสู่อุตสาหกรรมรถยนต์พลังงานใหม่
您将车打开以后可得到画面中的这样的一次性压铸完成的货车
และเพิ่งเปิดตัวรถยนต์พลังงานใหม่รุ่นแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
焊点直接减少840 度，每小时
โรงงานผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ของเสี่ยวหมี่ครอบคลุมพื้นที่กว่า 700,000 ตารางเมตรใช้หุ่นยนต์กว่า
能完成约30个配件，生产效率比传统
700 ตัวในกระบวนการผลิตรถยนต์เต็มรูปแบบ
低提升了近10 倍。主控部件将通过行业内首创的AI 学习系统完成体检。
ทำให้โรงงานแห่งนี้เป็นหนึ่งในโรงงานผลิตรถยนต์พลังงานใหม่ ที่ทันสมัยที่สุดในโลก
盖
โรงงานมีเทคโนโลยีอันทันสมัย
各个盖板等所有的车身外盖
เช่นการปั๊มขึ้นรูปการผลิตชิ้นส่วนภายนอกรถยนต์อย่างประตูที่ใช้เวลาในการผลิตเฉลี่ยเพียง
将在这里诞生。生产管就是冲压模具，而冲压机的工位是决定其加工能力的6900 吨，可实现钢板和铝板的混合生产，属于业内顶级水平。
4 วินาที ข้อมูลจากสมาคมผู้ผลิตรถยนต์แห่งประเทศจีนระบุว่า ในปีที่ผ่านมา ยอดผลิตรถยนต์พลังงานใหม่เพิ่มขึ้น
生产线不仅是高效，还有惊人的精度。
35% และยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่เพิ่มขึ้น
跟随穿越机，我们现在来到了冲压器的内1/6，
37% ยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ของจีน
比普通模具联合精度提高了1倍以上。
คิดเป็นเกือบ 65% ของยอดขายรถยนต์พลังงานใหม่ทั่วโลก
那么接下来零件就将来到车身车间等待拼装。
โดยจีนเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์อันดับต้นๆของโลกเป็นเวลา 9 ปีติดต่อกัน บริษัทอี้หางผู้พัฒนาอี้หาง EH216S เครื่องบินไฟฟ้าไร้คนขับระบุว่าโรงงานในมณฑลกวางตุ้งทางตอนใต้ของจีนกำลังผลิตเครื่องบินไฟฟ้าจำนวนมากและมีแผนจะเปิดตัวบริการแท็กซี่บินได้ในปลายปีนี้ด้วย เครื่องบินรุ่นนี้รองรับผู้โดยสาร 2 คนโดยไม่ต้องใช้นักบิน สามารถนำไปใช้ในภารกิจต่างๆ อย่างการขนส่งผู้โดยสารทัวร์ทางอากาศ การขนส่งทางอากาศ และการช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉิน หลังจากได้รับการอนุมัติจากสำนักงานการบินพลเรือนของจีนเมื่อวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมา บริษัทเริ่มเดินหน้าผลิตเครื่องบินที่โรงงานในเมืองหยุนฟูมณฑลกวางตุ้ง โดยตั้งเป้าจะผลิตเครื่องบิน 600 ลำต่อปี นับเป็นครั้งแรกที่สำนักงานการบินพลเรือนของจีนออกใบรับรองการผลิตเครื่องบินไร้คนขับ โดยเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาให้มีคุณสมบัติต่างๆ เช่นการส่งสัญญาณวิดีโอความละเอียดสูงพิเศษ และความสามารถในการกำหนดตำแหน่งที่แม่นยำ นอกจากนี้บริษัทอี้หางวางแผนจะพัฒนาแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูงที่จะช่วยลดเวลาในการชาร์จให้เหลือเพียง 5-10 นาที เมืองอู่ฮั่นทางตอนกลางของจีนให้บริการรถไฟบรรทุกสินค้าไปยังฝรั่งเศสตั้งแต่ปี 2016 โดยไตรมาสแรกของปีนี้มีรถไฟขนส่งสินค้าจีนยุโรปจำนวน 205 เที่ยว เพิ่มขึ้น 11% เมื่อเทียบกับปีก่อน รถไฟบรรทุกสินค้าขบวนแรกออกจากอู่ฮั่นเมื่อเดือนเมษายน
我们对法国的中欧班列开行已经达到了2，来满足法国客户的需求。
2016 มายังเมืองลียงของฝรั่งเศส
目前是呈上升趋势。
จากนั้นก็มีการเพิ่มเส้นทางขนส่งสินค้าไปยังเมืองดูเชอร์ของฝรั่งเศส
16年开始，
ผู้จัดการ China Railway Wuhan Bureau Group Corporation Logistics Center กล่าวว่า
增加了在常态化 开行班列以外的对法国的临时专。
ตอนนี้มีรถไฟขนส่งสินค้าไปยังฝรั่งเศส 2 เส้นทาง และมีการเพิ่มจำนวนเที่ยวให้มากขึ้นด้วย ในเดือนตุลาคม 2023 เริ่มมีการนำเข้าสินค้าเครื่องสำอาง มูลค่ากว่า 45 ล้านหยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 225 ล้านบาท จากเมืองดูเชอร์ของฝรั่งเศสมายังอู่ฮั่น ทำให้มีสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาสู่ผู้บริโภคชาวจีนมากขึ้น
这个从品类上，从整个货源的体量上都有
รถไฟขบวนพิเศษยังออกเดินทางจากอู่ฮั่นเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 60 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตจีนฝรั่งเศส
大幅度的提高。我们的合作更加密切，然后处于一种共赢、共同需要的这种趋势。
จนถึงสิ้นเดือนเมษายนปีนี้ มีรถไฟขนส่งสินค้าจากอู่ฮั่นไปยุโรปกว่า 4,000 ขบวน นอกจากนี้ก็ยังมีเส้นทางการขนส่งข้ามพรมแดน 52 เส้นทางใน 40 ประเทศ และ 115 เมืองในทวีปเอเชีย
เศรษฐกิจและตลาดสัตว์เลี้ยงของจีนได้เพิ่มอาชีพของประชาชนให้มากยิ่งขึ้น หลังจากเกิดการบริการเฉพาะจนธุรกิจสาขานี้พัฒนาอย่างรวดเร็ว การบริโภคในกิจการสัตว์เลี้ยงประจำปี 2023 ถึง 2024 พบขนาดตลาดสัตว์เลี้ยงประเภทสุนัขและแมวในเขตเมืองของจีนอยู่ที่กว่า 279,300 ล้านหยวน หรือประมาณกว่า 1,300,000 ล้านบาท เพิ่มมากกว่าปี 2022 3.2% โดยคาดการณ์ว่าจนถึงปี 2026 ขนาดตลาดจะเพิ่มมากกว่า 361,300 ล้านหยวน หรือประมาณกว่า 1,800,000 ล้านบาท กระตุ้นการเติบโตเศรษฐกิจของสัตว์เลี้ยงอย่างชัดเจน โดยก่อนช่วงวันหยุดเมเดย์หรือว่าวันแรงงาน ทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงจำนวนมาก ก็วางแผนจะเดินทางในช่วงวันหยุดยาว กิจการโรงแรมสัตว์เลี้ยงจึงมีผู้ใช้บริการอย่างคึกคัก ความต้องการด้านการเสริมสวย ถ่ายภาพ และฝึกหัดสัตว์เลี้ยงนั้นก็เพิ่มมากขึ้นไปพร้อมกัน อย่างที่นครเซี่ยงไฮ้ก็มีกิจการที่หลากหลายเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นร้านเสริมสวยสัตว์เลี้ยงที่เปิดให้ทางเจ้าของสัตว์เลี้ยงได้ทำเอง ซึ่งก็เป็นข่าวดีสำหรับเจ้าของสัตว์เลี้ยง และสัตว์ที่ไม่คุ้นกับคนแปลกหน้า
ปิดท้ายด้วยคลิปส่งเสริมการท่องเที่ยวกุ้ยโจวนะครับจัดทำโดยมณฑลกุ้ยโจวร่วมกับสถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งกุ้ยโจวนะครับและกลับมาพบกับรายการชิปเชื่อมโลกได้ใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์ 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 สวัสดีครับ